กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ ก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับผู้ฟังครับนะ ก็เหมือนเดิมทุกวัน ฟังเพลงกันก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปลี่ยนเพลงให้นะวันนี้ก็ฟังเดิมๆไปก่อน <laughs> เป็นอย่างน้อจึงเนื้องอหน้าเงาไผนอว่าเจ้าจึงหน้าเงาหน้างอ อีพี่อีน้องอีแม่อีพ่อหน้าเงาหน้างอมันบ่ดีแต่เนื้อ นะครับอันนี้ก็เพลงชื่อเพลงผู้ใดต้องการ นะครับผู้ใดต้องการเนาะนะหน้าเงาหน้างอนี่บ่แม่นเด้อ นะฮะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอย่าไปหน้าเงาหน้างอ มันไม่งามเนาะ <laughs> มันไม่งาม นั่นแหละครับขอบพระคุณมากๆไปกับทุกเสียงทุกสายสาพรมาเหมือนเดิมนะฮะมากับ ใบหน้าที่มีรอยยิ้มนะ ไม่น่าเหงาหน้างอนะเพราะว่ามันรู้ว่าจะต้องมาเจอกับท่านผู้ฟัง ก็จะยิ้มนะครับยิ้ม ยิ้มแย่ๆแล้วภาษาพรยิ้มกว้างๆนี่แหละ <laughs> ยิ้มแย่ๆเหมือนก็ไม่เต็มใจเนาะนะยิ้มกว้างๆชีวิตของคนเรานะครับฟังครับจะทุกข์ไปทำไม นะฮะ นะครับจะทุกข์ไปทำไม ก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าทุกข์ไปทำไม เอ้ยมันทุกข์ตอนไหนสถาบันไม่มีเงินนะมันทุกข์ ถ้ามีเงินเยอะๆเต็มกระเป๋านี่สุขนะ ถ้าคิดว่าเงินมีความสุขก็ต้องหาเยอะๆครับ นะต้องหาเยอะๆแต่หาด้วยปัญญา หาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะ คือคน เราสมมติเราเป็นลูกจ้างเนาะ คนจ่ายก็พร้อมจ่ายคนรับก็พร้อมรับ วินวินทั้งสองฝ่าย อันนั้นก็เป็นความสุข แต่สมมุติเรารับจ้างแล้วเนี่ยคนจ่ายไม่อยากจะจ่าย คนรับก็อึดอัดนะมันก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องวินวิน ทั้งสองฝ่าย งานถูกใจ นะฮะงานถูกใจ คนจ่ายก็ต้องอยากจ่ายงานไม่ถูกใจคนใหญ่คนจ่ายก็อ้อยอิง เช่นกันนะครับเวลาเราทำงาน ถ้าเราทำงานไม่เต็มที่หัวหน้าลูกพี่ก็ค่อนข้างจะจ่ายเงินยากนะ อึดอัดนะโอ้ยมันทำไม่ค่อยดีเลยอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าทำดีแล้วโอ้ยเอาเลยนะครับจ่ายเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เรานี่แหละครับนะเรื่องของเงิน ถ้าเราทำดีใครก็อยากให้เงิน นะเราทำไม่ดีใครก็ไม่อยากให้เงินเพราะฉะนั้นมันเป็นวัฏจักรจริงๆแต่ถ้าเราเป็น ลูกจ้างรายวันเนาะสมมติเราจ้างเขาจ้างเรารายวัน เขาจ้างวันละหลายร้อยแหละนะฮะ เราก็ทำเต็มที่เลยคุ้มค่าเงินเขาน่ะ โอ้อันนี้จ้างร้อย ทำ200 300เลยเนี่ยคุ้มค่าโอ้จากจ้างอีก แต่จ้างร้อยทำ20 บาท พอวันหลังเขาก็ไม่จ้างไม่คุ้ม เพราะมันไม่เหลืออะไรขาดทุน ก็เป็นวัฏจักรครับน้องฟังงานพวกนี้ก็ ถ้าเราเป็นลูกจ้างเราก็เข้าใจว่าจะทำให้เต็มที่เลย นะฮะถ้าเราเป็นอย่างเช่นนายจ้างเนี่ยเห็นลูกน้องทำเต็มที่ก็ต้องจ่ายเต็มที่นะไม่ใช่ไปกัก นะครับก็เช่นกันนะครับทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้มันเต็มที่ทุกคน เราก็มีความสุข นะฮะทุกความสุขความสุขอยู่ที่ไหนความสุขอยู่ที่ใจความสุขที่อยู่กับการกระทำของเราเนี่ยฮะถ้าทำให้ใจมีสุขมันก็สุขนะทำให้ใจมีทุกข์มันก็ทุกข์ นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามอัตภาพตามเหตุและปัจจัยนะ หรือหลายๆคนเป็นปัจเจกนะ <laughs> เดี๋ยวนี้รู้จักหาศัพท์มาเล่นนะ <laughs> ก็นึกได้ก็คุย นึกได้ก็คุยแหละครับน้องฟังครับเรื่องของพวกนี้มันก็ง่ายๆนะชีวิตของคนเราเนี่ยอย่าไปคิดอะไรมาก บางคนเราเนี่ย ส่วนมากเราชอบคิดเยอะเนาะคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่นะ จะไปนู่นยังดีไหมแต่พออย่างเช่นพี่ชายมาจากกรุงเทพนะครับวันนั้นก็โอ้ยนัดพี่ชายแล้ว ก็งานก็เยอะนะครับก็ไม่ได้โทรบอกพี่ชายก็ทำ จนลืมนะ พอพี่ชายกลับกรุงเทพแล้วไหนจะมาบอกโอ้ขออภัยจริงๆพี่งานเยอะจริงๆปลีกตัวไม่ได้ แต่นานๆทีพี่ชายจะมาจากกรุงเทพจะเจอกันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสะพรว่างไปหาที่กรุงเทพเลย พี่ชายไม่ต้องมาที่โคราช <laughs> นะก็ไม่รู้จะว่างตอนไหน นะก็ พยายามจะภาวนานะครับผู้ฟังครับให้มีว่างสักวันสองวันที่เราจะไปหาพี่ชายเรา นะฮะก็ประมาณนั้น ก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเรา แม่เรื่องโอกาสเนี่ย บางทีเราก็ทิ้งไปเนาะเพราะงาน นะฮะเพราะงาน หรือช่วงนั้นเราจนก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคนะครับมานะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางฮะเมื่อวานนี้ขอบพระคุณเลยหลายท่านเลย นู่นไปท่านผู้ใหญ่พันธุ์ที่หนองนมนางนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ฮะบ้านหนองนมนางสะพรก็ไปส่งผลิตภัณฑ์เพชรดี ให้1กล่อง แล้วก็มีคุณยายนงนะครับที่หลุมเงินนะครับไปส่งให้ผลิตภัณฑ์เพชรดีอีก1กล่อง เมื่อวานเพชรดีเยอะนะ <laughs> เมื่อวานเพชรดีเยอะมากนะครับขอบพระคุณนะครับไปกับการอุดหนุนแล้วมีใครเฮียสถาพรวะ เมื่อวานนี้คุณยายผมมีคุณยายรัตน์นะครับผลิตภัณฑ์ Eye Care Soft Gel 1กระปุกใหญ่นะครับขอบคุณคุณยายเด้อครับคุณยายนี่ก็อุดหนุนประจำเลย นะฮะ เหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานเลยดินะครับไปเจอคุณตาคุณยายที่ไรก็ยิ้มหัวเราะ ทำไงได้เลยเนาะนะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าสายบุญถึงกันแล้วนะครับนะบางที ไม่ใช่พ่อใช่แม่ก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เนาะ ไม่ใช่ปู่ย่าตายายก็เหมือนปู่ย่าตายายเพราะสายบุญนี่เด้ สายบุญมันดึงถึงกันแล้วเด้นะฮะมันใยทักทอไป ได้รู้จัก ได้มักคุ้นนะครับก็เป็นลูกเป็นหลานไป นะเช้ามาก็มานั่งจอยจอยจอยเล่าสู่กันฟัง นะ ก็ขอบพระคุณทุกๆคนเลยถูกขอบพระคุณทุกๆท่าน นะที่ให้การติดตามรับฟังแล้วก็ยังเป็น กำลังใจ ก็เป็นข่าวดีฮะที่สถานีวิทยุของเราเนี่ยได้ออกอากาศเหมือนเดิมนะครับจนถึงปี 2567 นะครับ 64 65 6 66 67 อีก 2 ปีโอ้65 66 67 อีก 2 ปีกว่าๆกับ 3 ปี นะที่จะออกอากาศแบบนี้ปกติ นะฮะก็เป็นความโชคดีที่ทางกสทช.นะครับได้ ตัดสินใจ ในเรื่องของการออกอากาศ 500 วัตต์ จนถึงปี 2567 หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การประมูล นะฮะ การประมูล ถึงจุดนั้นสถาพรสู้ไหมสู้เหมือนเดิมครับท่านผู้ฟังครับเพราะผมชีวิตผมไม่ได้ มีอะไรมากมายนะฮะสู้ประมูลเท่าไหร่ก็สู้เอาแค่สู้แค่ได้ไม่ได้ก็เลิกนะ ถึงตอนนั้นก็เอาละเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วเนาะนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดจบนะฮะ นะครับถ้ามันจะเลิกไปก็ไม่เป็นไรแต่ก็อีก2ปี3ปีนั่นแหละ2ปีกว่าๆท่านผู้ฟังก็ทนเด้อเป็นกำลังใจให้สถาพรก็จะบ่นไม่นานหรอก <laughs> ถ้าเขาได้ ให้งดออกอากาศจริงๆก็คงจะต้องหยุดนะครับอ่ะ นะครับกลับมาในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ กลับมาในเรื่องของการที่เราจะหารายได้จากตรงไหนมาจุนเจือครอบครัว นะ ก็ต้องคิดนะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าจะทำแบบไหน แต่แน่นอนครับฟังครับนะกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางครับยังรับใช้ท่านผู้ฟัง ไปเรื่อยๆ นะครับใครช่วงปีใหม่นี้สถาพร ส่งไหมส่งเหมือนเดิมครับนะฮะไม่มีหยุด นะครับไม่ได้หยุดนะฮะปีใหม่มีปีเก่าทำงานหมดเลย365วันศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางทำงานทุกวัน เปิดขายทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเกรงใจ โอ้ยปีใหม่เขาหยุดแล้วว่าไม่หยุดนะครับไม่หยุดฮะโทรหาดีเจน้องนางได้เลยกลิ้งนะฮะ ผมก็จะไปส่งนี่แหละ นะฮะมีรถเก่าๆคันหนึ่งนะครับแหมแต่สมรรถนะดีมาก นะ ฟูดฟาดถึงไหนถึงกันนะไม่ต้องห่วง นะครับว่าจะไม่ไปส่ง 100% นะครับส่ง 100% เรื่องของพวกนี้ไม่ต้องห่วงนี่เห็นไหม รักและคิดถึงเหมือนเดิมครับแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลย ปีใหม่แล้วนะครับวันนี้ก็30แล้วหวยออกนะครับ ยังไงก็ส่งท้ายปีเก่านะฮะเอาสิ่งไม่ดีก็ทิ้งมันไป สิ่งอะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่นะครับเราก็ลืมมันไป ปีใหม่เราจะตั้งต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตแบบใหม่ๆก็คือแบบใหม่ๆหมายความว่ายังไง เปลี่ยนฐานะหรืออะไรถาวรไม่เปลี่ยน <laughs> จนเหมือนเดิมสำหรับผมจนเดิมแต่จะคิดให้บวกมากขึ้นนะฮะไม่โกรธใครอย่างผมนี่ไม่เคย ผมนี่ไม่โกรธใครเลยนะฮะจริงมาหลายเป็น10 ปีแล้วนะจะโกรธแบบอะไรแบบจะโกรธอะไรไม่มีโกรธ หรือมันเฒ่าแล้วแล้วมันคิดได้ไม่เคยโกรธใคร ใครจะด่าเอาถ้าถาวรมีคนด่าแบบเฮี้ยๆสัสๆนะขออภัยนะ โกรธไหมไม่โกรธครับไม่โกรธนะไม่โกรธเดี๋ยวนี้ทำใจได้หมดเลย เราผิดอะไรให้เขามาด่าเราเนี่ยก็คิดไปแบบนั้น ถ้าเราผิดก็ขออภัยเด้อนะฮะ นะถ้าขอผิดแต่ถ้าไม่ผิดล่ะก็ไม่เป็นไรนะฮะก็คิดว่าเขาให้ เขาคิดได้ให้เขาได้ระบายอารมณ์เนาะนะ ฮะก็ไม่เป็นไร ก็ง่ายๆนะ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเบื่อ <laughs> เมื่อวานไปร้องเพลงเหมือนกันนะฮะน้องๆก็ พี่เอกกินข้าวยังพี่เอกกินนู่นกินนี่แม่ก็หามาให้เต้บอกไม่กินหรอกน้องพี่กินมาแล้ว นะฮะพี่ไม่ค่อยกินอะไรหรอกพี่เบื่อการกิน <laughs> จิตตายเลยเดี๋ยวเบื่อการกิน ไม่ใช่เบื่อขนาดนั้นครับคือถ้าไม่หิวก็คือไม่กินท่านผู้ฟังแน่นท้องเราก็ไม่รู้จะยัดไปทำไมให้มันเกินเนาะ ชีวิตของคนเรากินแค่พออิ่มอยู่ได้มันเฒ่าแล้วเนาะก็จริงๆเบื่อการกินเบื่อ อะไรแกะวะเนี่ย <laughs> แต่ถ้าหิวนี่ก็ไปซื้อนะครับไม่ใช่ว่าไม่อดไม่ทำตัวให้อดอยากนะไม่ให้อดนะ หิวก็กินแต่ถ้ากินอิ่มแล้วนี่ก็คือพอแค่นั้นเองไม่กินอะไรเพิ่ม นะฮะ ก็นั่นแหละครับชีวิตนะ นี่กับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอีกนิดหนึ่งนะครับดีเจน้องนางมีโปรโมชั่นอะไรไหม มีนะครับท่านผู้ฟังครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เป่าชนลู่เนี่ย สี <laughs> ขอไป <laughs> ซื้อ นะซื้อ4ขวดแถม1ขวดนะครับ 1,200 บาทประหยัดไปเลย บาตีโด คักแท้เนาะคักแท้เนาะ ทีนี้ใครที่อยากได้ถูกนะครับรวมกันซื้อเด้อ4กล่องแถมกล่องหนึ่งแล้วก็ไปหารกัน ได้ประหยัดถึง 1,200 บาทนะผลิตภัณฑ์เปาชุนลู่ แล้วก็รวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์เพชรดีกล้วยกล้วย จัดปีใหม่เหมือนกันนะฮะ4กล่องแถม1กล่อง850 บาทฟรีๆไปเลย850 บาท นะฮะ เอาไปเลย นะครับซื้อ4กล่อง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ วีรูทีน เอาไปเลยครับ4กล่องแถม1กล่อง ป๊าดดีเนาะ 1,300 บาทประหยัดไป นะครับซื้อ4กล่องเนี่ยเอาไปเลยอีก1กล่องฟรีๆเลยให้ไม่ต้องจ่ายกล่องที่5นะฮะรวมกันซื้อแล้วก็รวมไปถึงนะครับผลิตภัณฑ์ Red Mod New 4กล่องแถมกล่องเหมือนกันนะ จัดโปรโมชั่น ทั้งปีนะอย่าว่าปีใหม่เลยทั้งปีแต่บอกว่าปีใหม่อาจจะโปรโมชั่นปีใหม่ก็ได้นะแต่ก็ปีใหม่ถึงปีเก่านู่นแหละ <laughs> เอานะสั่งซื้อกันได้นะครับดีเจน้องนางนะฮะพ่อแม่พี่น้องจ้าปู่ย่าตายายครับนะฮะก็ยังไงก็ กริ้งกลางโทรหากันนะโทรหาน้องนางเด้อนะสถาพรไปส่ง อยากเจอหน้าสถาพรนะวะนี่มันจะ หน้าตาดีขนาดไหนอย่าคาดหวังเรื่องหน้าตานะครับสถาพรไม่ใช่คนหน้าตาดีนะเพราะฉะนั้นครับวาง ให้คิดแค่คิดแง่ลบไว้แล้วท่านจะสบายใจ <laughs> เห็นเสียงอย่างดีเลยว่าเดี๋ยวเห็นคุยอย่างดีดีว่าเดี๋ยว ก็เสียงกับตัวจริงมันคนละแบบเนาะ นะฮะ นะดีเจเนี่ยเขาขายเสียงนะ แต่ดาราเขาขายหน้าตา นะแต่สถาพรไม่ใช่ดาราเดี๋ยเป็นคนขายเสียงก็เลยต้องหน้าตาแบบนี้ หน้าตาไม่ดี หน้าตาไม่หล่อหุ่นก็ไม่ถูกใจสาว โอแม่แก้มขาวสาวใดจะสนใจเรา เป็นโสดมานานวะดิเกือบจะขึ้นคานแล้วเรา ความเท่ไม่มียังเขากี่ร้อนหนาวก็ทนหนาวใจว่าเดี๋ยว ท่องไปเพลงผมนั่นแหละ <laughs> หน้าตาไม่หล่อหุ่นก็ไม่ถูกใจสาว โอ้แม่แก้มขาวสาวใดจะสนใจเรา เป็นโสดมานานเกือบจะขึ้นคานแล้วเรา ความเท่ไม่มีอย่างเขา จะกี่ร้อนหนาวก็ทนหนาวใจ ใส่ยีนขาดเข่าเสื้อยืด ตัวยาวเสื้อยืดคอยอะไรแขนยาวตัวเดิมอะไรประมาณนี้แหละ โอ้ลืมแล้วนะครับเพลงก็หลายเพลง <laughs> ก็นั่นแหละครับผู้ฟังครับนะกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะฮะไปส่งได้นะครับคนขี้เหร่คนนี้จะไปส่งคนหน้าตาไม่ดีคนนี้จะไปส่งอย่าไปคาดหวังในเรื่องของความหล่อ นะฮะเพราะฉะนั้นนะสรุปไว้เลย บักสถาพรบักขี้ให้ นะครับประมาณนั้น นะ ทีนี้กับร้านสถาพรอิเล็กทริกแล้วครับที่สถาพรได้ดูแลอยู่นะในการจำหน่าย ตู้เย็นไม่ใช่จำหน่ายตู้เย็นเนี่ยเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั่นแหละครับรวมไปถึงงานซ่อมนะครับศูนย์บริการตู้เย็นตู้แช่ เครื่องซักผ้าทีวี นะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ก็มาที่ร้านสถาพรอิเล็กทริก นะครับ ก็จะพยายามที่จะดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านผู้ฟังเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับตามความรู้ความสามารถเลย ความสามารถเท่าไหนใส่จัดเต็มนะครับแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ต่างๆนะให้พ่อแม่พี่น้องได้ชื่นใจว่าโอ้เนาะสถาพรนี่ ทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ขุดดินขุดไม้สถาพรรับจ้างครับ <laughs> นะเดี๋ยวต้องคุยกับน้องๆเมื่อวานนี้ ก็นายจ้างก็โทรมา พี่เอกอยากใช้ไปขุดดินฝังท่อสักหน่อยได้ไหมเดี๋ยวคุยกับน้องๆก่อน นะครับคุยกับน้องๆกันนิดนึงนะครับวันนี้จะคุยให้ ถ้าน้องๆเขาทำ ช่วงปีใหม่ก็ทำนะจริงๆน่าจะทำนะเพราะว่าปีใหม่นี้เราก็ฉลองกันแค่ตอนเย็นนะครับตอนกลางวันเราก็ไปหาตังค์กันดีกว่า นะสถาพรเหมือนคิดอย่างนั้นเลยเหรอ ผมใช้ชีวิตแบบนี้มาหลายสิบตั้งแต่เป็นหนุ่มหรือเปล่าฮะ ไม่ว่าจะปีใหม่ปีเก่าสงกรานต์อะไรเนี่ยผมไม่เคยหยุดนะทำงาน เขามากินก็กินตอนเย็นเหมือนเดิมตอนกลางวันก็ไปทำงานหาเงิน ได้ตังค์ด้วยนะครับได้ตังค์พอใช้ดิ ก็ดีกว่าอยู่ชาวบ้านเฉยๆเนาะก็ไปทำงาน ทีนี้มันจะแห้งหรือเปล่าสถาพร <laughs> ก็ต้องดูสภาพนั่นแหละครับผู้ฟังนะที่ผมบอกนะฮะถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้องไป ถ้าไหวก็สู้ต่อไป แต่ส่วนมากผมก็ไม่ได้มีอะไรเนาะผมไม่ได้กินเหล้ากินอะไรนะก็ง่าย นะฮะก็ไปได้หมดนะครับ นะ ปีใหม่ปีเก่าผมคิดว่าเหมือนกันไม่แตกต่าง นะไม่แตกต่างเพียงแต่เราไปตั้ง สาระไว้ว่า อันนี้ปีใหม่นะอันนี้ปีเก่านะก็ประมาณนั้น เราไปตั้งสาระไว้เฉยๆ แต่ผมนี่ไม่ตั้งอะไรไม่ค่อยชอบนะ <laughs> ชอบทำงานชอบไปเจอพ่อแม่พี่น้องดีกว่านะได้ไปส่งผลิตภัณฑ์นี้ นะหรือหลายๆคนเนี่ยปีใหม่สถาพรรับติดจานดาวเทียมไหมก็ติดเหมือนเดิมครับผู้ฟังครับขอให้ได้ใช้ เนี่ยฮะขอให้ท่านผู้ฟังได้ใช้ผมสถาพรทำจานดาวเทียมให้เด้งนะครับก็โทรมา สถาพรมาล้างแอร์ให้เด้งเนี่ยก็โทรมานะ สถาพรเครื่องซักผ้ามาเสียมาดูให้เด้งมายกไปทำให้เด้ง แต่ร้านอะไรปิด3วันนะครับ31 12นะครับ3วัน นะฮะอาการใดที่พอจะแก้ไขให้ได้หรือมีอะไรสต็อกไว้อยู่ จะนั้นให้ครับ แต่ถ้าไม่มี นะฮะถ้าไม่มีอะไรสต็อกอะไรเนี่ยผม ต้องขออภัยจนถึงร้านอะไร เปิดนะครับเพราะว่าเขาหยุดวันพรุ่งนี้31 12 3วันปีใหม่ ก็เลยต้องแจ้งข่าวคราวก่อนแต่พวกทีวีพวกอะไรส่วนมากผมมีอะไร นะสต็อกไว้อยู่นะครับก็ไม่มีอะไร นะแล้วก็หลายๆคนอยากได้ทีวีมือสองนะครับนะฮะมีไหมสถาพรช่วงนี้มีครับมาดูได้เลย นะฮะมีครับมาดูได้เลย ราคา800บาท900บาท 1,000 1,200ก็ว่าไป นะฮะ บอกหมดเลย นะฮะ ไม่มีอะไรนะครับก็ง่ายๆนะ อยากได้ทีวีก็มาเอา นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมี นั่งซ่อมอยู่สัก 2-3 เครื่องจะเช็คไว้ขาย เดี๋ยวปีใหม่พ่อแม่พี่น้องมาอยากได้จะไม่มีแหละ <laughs> ก็นี่แหละครับผู้ฟังในเรื่องของการงานนะกับร้านสถาพรอิเล็กทริกนะครับ ฝากด้วยก็แล้วกันนะฮะในอ้อมอกอ้อมใจเด้อร้านซ่อมเล็กๆนะครับ ที่อยากจะดูแลพ่อแม่พี่น้อง หลายๆคนก็บอกว่าสถาพรมาถึงหน้าร้านแล้วไม่ค่อยมีเครื่องซ่อมเลย จริงๆผมอยากให้ทุกๆคนนะครับมองร้านซ่อมเป็นแบบใหม่ นะฮะเป็นแบบใหม่ แบบใหม่คือถ้าช่างที่เก่งนะครับถ้าบริการดีท่านผู้ฟังให้จำเลยว่า ร้านนั้นเครื่องจะไม่ค่อยมี เครื่องจะไม่ค่อยมีนะฮะเครื่องจะไม่ค่อยมี แต่ถ้าร้านไหนเยอะๆนะครับท่านผู้ฟังให้สันนิษฐานไว้ว่าร้านของเราก็จะไปกองรวมกับเขา นะอันนี้ก็บอกตรงๆนะครับไม่ได้นั่นนะไม่ได้ว่าใส่ร้ายอะไรใครนะเพราะฉะนั้นครับร้านลูกค้าทุกท่านนี่จะต้องเข้าใจ นะฮะว่าเข้าใจว่าโอ้ร้านนี้เขาซ่อมผมจะมากองก็ได้ครับถ้าผมนี่เอามากองผมเนินเทินทึกเลยครับเพราะผม มีเครื่องเก่าๆเยอะนะเยอะ เยอะมากแต่ด้วย เราอยากให้ทุกๆคนนะครับได้รู้ว่าอ๋อช่างสมัยใหม่หน้าร้านต้องสะอาด สะอาดแล้วก็ งานไวนะงานไว นะครับงานไว ขนาดวันนั้นน่ะงานที่ช้าที่สุดของผมน่าจะเป็นเครื่องขยายของน้องเขาท่านหนึ่ง นะครับผมเหมาน้องทำ200เครื่องขยาย ผมก็ยังไม่ว่างสักทีเพราะงานพวกเครื่องขยายจริงๆเครื่องขยายนี่ซ่อมยากกว่า ทีวีไม่สปอนผมว่าน่าจะยากกว่านิดหน่อย แล้วแต่อาการนะครับฟังครับนะแล้วแต่อาการ ก็ซ่อมเสร็จปั๊บก็โอเคโทรให้น้องมารับ นะ โอ้ขยายเสียงสถาพรก็ซ่อมเหรอเมื่อวานนี้ไปเช็คนะฮะไปเช็คอะไร ในเรื่องพวกสายพานเทป นะฮะอ้าวร้านแสวงยังพอมีขายอยู่แต่ต้องไปเทียบนะฮะร้านแสวงยังพอมีขายอยู่ต้องไปเทียบ ก็เลยว่ามี วิทยุเทปคอมโปนะฮะของโซนี่ อยู่2เครื่อง นะฮะ ก็จะถอดอะไรไปเทียบไม่แน่วันนี้อาจจะโอ้แต่วันนี้น่าจะ ถ้าว่างก็จะถอดไปเทียบ ก็จะถอดไปเทียบนะสายพานเทป แล้วเทปคาสเซ็ตทุกวันนี้ยังมีใช้อยู่สมมติไม่มีฮะแต่จะซ่อมไว้ อาจจะได้สักปี2ปีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าสายพานเทปนี่ถ้าไม่ได้ใช้มันเปื่อยมันยุ่ยไปเลยนะแต่ถ้าได้ใช้นี่กลับดีนะ ใครที่มีเทปคาสเซ็ตเก่าๆนะครับก็เอามาฟังกัน นะแต่ส่วนมากเราเบื่อแล้วนะเทปคาสเซ็ตมันไม่ชัดไม่คมแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเด็ มันเปลี่ยนเป็นทุกวันนี้เนี่ยในเรื่องของเพลงต่างๆมันเข้าไปอยู่ใน ระบบคอมพิวเตอร์หมดเลยตระกูลไฟล์ MP3 นะครับถ้าเป็น ไฟล์ภาพก็เป็น MP4 เนี่ยมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วคมชัดด้วยแต่ถ้าเป็นคาสเซ็ตเนี่ยมันก็จะอูดอาดอูดอาดหน่อยเนาะ นะฮะอ้าวแต่ก็จะเราซ่อมเก็บไว้นะครับเผื่อมีใคร แบบอรรถรสนะครับอยากจะฟังเทปคาสเซ็ตเก่าๆนะสถาพรชอบของเก่าๆไหมก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนี่ชอบนะครับชอบอยู่ เนี่ยยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพแล้วก็ร้านสถาพรแอร์อิเล็กทริก นะฮะเราอยู่ที่เดียวกันเลย นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผู้ฟังครับโซเลกันไปนะใครอยากฟังเพลงก็ฟังก่อน ใครไม่อยากฟังสถาพรพูด ก็บิดไป ไม่บังคับนะฮะ แต่หลายคนบอกว่าชอบแหละสถาพรไปเช้าๆไปสวนเนาะไปสวนไปนา มีวิทยุทรานซิสเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งก็หิ้วไปฟังให้สถาพรได้คุยให้ฟัง เวลาเปิดวิทยุนี่เหมือนมีเพื่อนให้ฟังเด้นะคุยให้ฟังก็ไปนะทำงานไปสถาพรคุยไปฟังเด้อนะ อันไหนถูกใจก็หัวเราะกิ๊กกิ๊กยิ้มไปอันไหนไม่ถูกใจก็หน้านิ้วคิ้วขมวดเข้าไป <laughs> นะก็ดีนะครับก็ดีนะฮะคิดว่าเราเป็นครอบครัว 94.50 เมกะเฮิรตซ์วันนี้สถาพรมาบ่นแล้วนะมาบ่นแล้วมาบ่นให้ฟังแล้วนะ บ่นก็ดีไม่บ่นก็ดีนะก็ดีหมดเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันก็ดี นะคนมีบุญเวลาทำอะไรมันก็ ง่ายเนาะท่านผู้ฟังแล้วสถาพรรู้ไหมตัวเองคนมีบุญไหมไม่รู้เหมือนกันนะท่านผู้ฟังครับแต่ที่ทำอยู่ทุกวันนี้สุขใจแล้วนะครับถ้าสุขใจผมคิดว่าผมคนมีบุญเหมือนกันแหละแต่ถ้าคิดว่าไม่เป็นคนไม่มีบุญก็เหมือนแกมันก็เหมือนเดิมท่านผู้ฟังไม่มีอะไรมากมาย ขอบคุณทุกแสงทุกสายนะฮะทุกๆกำลังใจนะฮะกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนางด้วยนะครับ เดี๋ยวสถาพรเองเนี่ยก็จะได้ไปส่งทุกๆพื้นที่เลยโทรหาเลยนะครับ0817906475นะครับ0817906475หรือใครที่มีปัญหาเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโทรหาดีเจน้องนางก็ได้เดี๋ยวน้องนางบอกผม นะครับวันนี้ก็จะมี พอดีสั่งคอมเพรสเซอร์ตู้แช่ตู้หนึ่งไว้นะฮะเขาบอกว่าจะ มาวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้สำหรับงานต่างๆนะครับที่พอทำได้ทำเลยอะไรที่ยังไม่มีอะไรก็ต้องยอมรับก่อนนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับรักและคิดถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับครับสวัสดี